บอกว่าตังหลงไป
อัน ปอนปอนปีใหม่ให้กำ
วันอ่ะ
อ่าเอาเลย
อืมเอวังหงตุอาจในวันนี้หากเป็นวันดี ที่ถือวิเศษไม่เหตุว่าสังขารปีเก่าก็กำลงล้นพ้นไปเดียวปีใหม่เกี้ยวภายในวันก็มาลอดมาถึง ตั้งจุดเจ้าตั้งหลายตั้งเด็กตั้งใจหนุ่มเต้าปากันตกบัดเต้าเจอมา มาสู่มากาละวะอาบน้ำประนมหัวที่เป็น พ่อเป็นแม่เป็นคนเฒ่าคนแก่ตอนนี้เป็นแม่ก็ขออยู่ดีกินดี จะปิติโยวินาสันตุจะปะโลโกวินาสันตุมาโวเตภวะตนตะไลโยสุขีสิกานิโกภวะภวะจตาโลธรรมาวสันติอนุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ยิ้มยิ้มยิ้ม เจ็บมาเป็น
เป็นเท่า
เป็นเท่า
เป็นเท่านะค่ะ
เป็นเท่าเป็นเท่าเป็นยังไง
เป็นยังไงเป็นอีทเป็นยังก็
คิดอย่างก็
เป็นอย่าง
อืม
เป็นกระเท่าอย่างเดียว
คือแม่มุ้ยเล่าเรื่องสมัยก่อนเราที่ปีใหม่เมืองนี่เปิ้นไปเล่นน้ำกันที่ไหนที่ไหนยังไง
ปีใหม่เมืองเมื่อก่อนเนี่ยเปิ้นไปเล่นน้ำอะไรอย่างกันอย่างไร
เออ โอ้ม่วนกะก่อนนะ
เล่นที่ไหน
ปีใหม่มีเดือนหน้าออกเดือนแทงเนี่ยหดน้ำกันนับนับ ปีนี้น้ำถึงมาหดไป
เมื่อก่อนไปเล่นน้ำกันที่ไหน
อะไรหดไปอ่ะ
เมื่อก่อนไปเล่นน้ำที่ไหน
เออ ก็ตักมาบ้านเนี่ยกะ
หาบมาบ้าน
อืม
หามาเล่นที่บ้าน
ตักน้ำบ้านเนี่ย
ไม่วุ้ยเคยไปเล่นในเวียงเหรอเคยไปเล่นในเวียงเหรอ เคยไปเอาในเวียงเหรอ
เคยไปเล่นน้ำปีใหม่ในเวียงก่อ
เคยเหรอ
เคยเคยก่อ
ในเวียงอ่ะ
เคยบ่เคย
โอ้ไปพวกน่ะ อยู่บ้านเนี่ย
เพราะว่ามันต้องติว
อืม
หดน้ำกันอยู่บ้านเนี่ยม่อน
ไป
แล้วแม่วุ้ยไม่ได้ไปขายพักที่กาดกะ ไปขายพักเหรอ
ไป
ปีใหม่แล้วไปจุจุหดไปลำหัว พอเขาหดน้ำเรา
ดำหัว
บัชอน
อืมไปทำไปที่ไหนครับที่ไหน
เขาก็หดอยู่
ทำบ้านได้กะ
บ่ค่อยได้ ไปไปดำหัวที่ไหน
ลำหัวหัวตุหัววัด
ดำหัวของวัด
ไปก็ตื้ออ่ะแผ่ด้วยเจ็บบอลมา
ปีปีใหม่ปีใหม่ได้เข้าไปแอวในเวียงก่อนเมื่อก่อนน่ะ
เออไปกะ
เมื่อก่อนน่ะ
เออไปกะ
มันเป็นไงพ่อครับ
เป็นอย่างไรห้องเล่าให้กำ
เออ ก็ม่วนกะ
แล้วเขาหนน้ำเล่นกันที่ไหน
เจนป่อนะแกงไม่ช่วยเดียวละ เชียงประตักแหม ไม่เดียวเต็ม เจ็ดแปดถ้วย หนอกูก็เจอหาพ่อกูแต่น้อย
แกงอย่างแกงนอก
ก็แกงไม่เจ็ดถ้วยแปดถ้วย
เออเมื่อก่อนเมื่อก่อนคือจะกินข้าวแกงกินมีถ้วยเดียว
ม่อน
อืม
บัดเดียวเนี่ย เวลากินข้าวก็คือ
มาเยอะมีเยอะ
มีเยอะขึ้น
มาถึงก็ดูสมบูรณ์ขึ้น
อุดมสมบูรณ์
แต่ก่อนก็เลยก็ถึงคนเฒ่าอย่างที่คนเฒ่ากินแต่บุญสมบูรณ์มีพวก
แม่น คือเติงหา
โอ้ มันต้องคิดตอนหาเนาะไม่เนาะ ไม่โว้ยไป ไปไปเล่นไปเล่นตอนตอนเป็นสาวๆที่ไปเล่นน้ำในในเวียงมั่วเนาะ เป็นสาวๆอ่ะ
เมื่อเมื่อหนุ่มๆได้ไปเล่นน้ำในเวียงก่อน
เออไป
เล่นหนังบ้านเนี่ยตะกะ
ไปอยู่บ้านนะ
มาเล่นตามบ้าน
หาบหาบน้ำบ่อมาเล่นหรอ
เออ
แต่ก่อนมันมีเครื่องดูดน้ำถูกต้องเหรอ
ตักน้ำบ่อมา
ต้องไปหาตักมาตักน้ำมาน้ำเร็ว
เออต้องไปเอาน้ำแม่ก่อนขึ้นมา
มันมันจะอย่างนี้นะเอาปูฟากอะ
ๆเออ แล้วไปตักไปตักที่ไหนไม่รู้ไปตักที่ไหนมา
พอหดน้ำ จากบัดเดิมว่ากันเลิฟเห็นไหมบอกว่ากัน
เล่าเล่าเสียงเลย
ไปแล้วไปตักน้ำที่ไหนมาเล่น
โอ้น้ำบ่อมัน ลุ่มเหมืองปะ บนไม่มี
เอาอย่างสามหัวได้เอาไปตักสามหัวมา
เอาไอ้อย่างก็น้ำพุนั่นเพราะว่ามันเออเพราะ
เริ่มมีน้ำคู่แล้วเนาะ
มีแล้ว
ก็โอ้ยมีบ่มัน มันจะอย่างวันเดียวมันเราห่อมันเราข้างข้างห่อมาก
อืม
หาบมากับลงกงกัง พอก็ไม่อย่างไม่ก็มากับปูแล้วก็
อืม
ไม่เดียวของกินเจ้าเนาะใช่ไหม
อ๋อสมัยก่อนนี่เปิ้นจะ
ว่าก็ต้องหาพ่อก็กะ
ทำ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 อันนี้เข้าวัดเข้าอย่างนี้เนาะ
อืม
เล่า อัน ขนมปังนี่แปลงตั้งแต่เมื่อใดละ
ไม่ละ
แปลงตั้งแต่เมื่อใดละเมินแล้วยัง
ตั้งแต่ว่าละกะ
มันได้ แต่มัน
กี่ปีมาละกี่ปีมาละ
อ่า เอามาให้มันจักก้อนปะ
ตั้งแต่ได้มาแล้วอะ
ฮะ
นี่เนาะเนี่ย ก็เป็นเอีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขามันจื้อมา
อืมกินแล้ว
กินแล้ว
อ่าพ่อกะ
อันเปิ้นแปลงเมินหรือยังแปลงกี่ปีละ
ก็โอ้เมื่อโอ้ยนั่นช่วยก็อย่างอ้านนะ
อืม
เป็นอย่างอ้านนะ
เพิ่นแปลงไปยังไงเอาไปถวายวัดเหรอเอาไปเข้าวัดเหรอ
โอ้ยใหญ่มาเอาเปาะปั้นเล่าเหี่ยวควัน
อืม
ประจายหมี เล่าเหี่ยวควันไปเปาะปั้น อ่า
เปิ้นเปิ้นแปลงแล้วไปเนี่ยไหน เอาไปวัด
ก็จะอ้ากะไปวัดละกะ
เอาไปวัดวันที่หยัง
ก็จะกินกับแบ่งไว้เหรอ อันนี้ไปวัดอันนี้เอาไว้กิน
ในพี่ผมถามว่าสิบสามวันไหนก็
สิ
ไปก่อนไม่ร้อนหลาย
เล่าเล่ามาสิบสามวันอ่ะหยังสิบสี่วันสิบสามวันอ่ะหยังสิบสี่วันอ่ะหยังสิบห้าวันอ่ะหยัง
ไม่รู้ย่อ
เออเล่าใหม่เล่าใหม่
ก็ ก็สิบสามวันที่สิบสามวันน่ะว่าโห
วัดวันสังขารล่อง
นะวันจะขันหลอก
เออ
แล้วสิบสี่เหรอ
วันวันเล่า วันวันวัน
เออ
ชื่อวันวันปะปี
อืม
อืม